การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลนายายอามนะครับ โดยภาพรวมเป็นไปอย่างคึกคักเช่นกันครับ ประชาชนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งต่างทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องครับ บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลนายายอามตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยภาพรวมเป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งต่างทยอยออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าในวันนี้ตลอดทั้งวันจะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว และมีฝนตกลงมาในบางช่วง แต่ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการออกมาทำหน้าที่ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยหน่วยเลือกตั้งเทศบาลตำบลนายายอามมีทั้งหมด เจ็ด หน่วย แบ่งการเลือกตั้งออกเป็น สอง เขต ซึ่งมีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเวลาของการเปิดหีบเลือกตั้ง โดยประชาชนเดินทางมารอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งนับว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ ประชาชนมีความตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าครั้งที่ผ่านมา โดยคาดว่ามีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากถึงร้อยละแปดสิบ เนื่องจากหลายคนให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นอย่างมาก สำหรับเทศบาลตำบลนายายอาม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี มีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนายายอามทั้งหมด สอง ทีม ได้แก่ทีมพัฒนานายายอามหมายเลขหนึ่ง นำทีมโดยนายธานินสมบูรณ์ พร้อมกับผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนายายอามเบอร์ หนึ่งถึงหก และทีมรักนายายอามหมายเลขสอง นำทีมโดยนายอานนท์รัตโนภาส และผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนายายอามเบอร์ เจ็ดถึงสิบสอง โดยการเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก และเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดูแลในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างเข้มงวดในแต่ละหน่วยเลือกตั้งอีกด้วยครับ